นานาเผยโมเมนต์ต้องคุกเข่าขอแต่งเลดี้ปรางท่ามกลางอากาศ1องศา ถือเป็นข่าวดีครั้งใหญ่ที่คนบันเทิงและแฟนๆแห่ยินดีกันสนั่นสำหรับความรักของนางเอกสาวปราง ที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้งทูพีเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน ล่าสุดพี่สาวคนสนิทของทั้งคู่อย่างนานาไรบีนาได้เผยโมเมนต์สุดประทับใจ ที่ได้เห็นน้องทั้งสองคนเป็นฝั่งเป็นฝาพร้อมเล่าเรื่องราวที่กว่าจะได้เห็นภาพสวยๆออกมานั้นไม่ง่ายเลยน้องชายตัวแสบของพี่ได้ขอแต่งงานนางฟ้าของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ดีใจมากที่ได้อยู่ในโมเมนต์นี้ของน้องทั้งสองคนเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในวันนั้นกว่าเราจะได้เห็นภาพนี้อากาศ1องศาลมแรงขั้นสุดอยู่บนตึกสูงหูหายมือสั่นพร้อมกล้อง2ตัวในมือเลื่อนดูเอาเถิดแต่ในสุดท้ายทุกอย่างออกมาได้สวยงามเหลือเกินพี่ยินดีด้วยจริงๆจากหัวใจรักน้องทั้งสองคนนะขณะที่หนุ่มโต้งก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพี่สาวคนนี้ว่าขอบคุณพี่นานาและพี่เวสำหรับทุกๆอย่างครับ Words can describe how I feel love you ครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ